สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบเจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น VFC นะครับ Glock สี่สิบสอง นะครับ ก็พอดีว่ามีลูกค้าสนใจนะครับ ตอนแรกก็ลงรูปไปเนาะ ก็มีลูกค้าสนใจก็เลย ต้องการซื้อนะครับ อยากดูนะครับ พอดีว่ายังไม่ได้รีวิวไปนะครับ รูปก็ยังไม่ได้ถ่าย ก็เลยถือโอกาสรีวิวไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับแพ็กเกจ ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นเหมือนหนังสือนะครับ สวยงามนะครับ เป็นงานสะสมนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ความสวยของปืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นี่มีตัวยิงแบงค์ไว้ด้วยนะครับ ก็อยู่ข้างในนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวปืนนี่นะครับ งานค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ให้ดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้นี่เน้นสะสมนะครับ นี่นะครับแมกกาซีน โอเค เดี๋ยวจะมาลองยิงให้ดูสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเจ้ากระบอกนี้นะครับ สักห้าหกนัดก็พอเนาะนี่ประมาณนี้แปดนัดนะครับผม ขออนุญาตใช้เป็นแก๊สเบานะครับผม พอดีว่าเพิ่งได้มารุอิมาแล้วแก๊สเบาอยู่ใกล้ๆมือ นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฟังเสียง โอเค เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับ แปดนัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะยิงและให้ดูระบบนะครับ ไม่ได้ให้ดูเป้านะครับ นี้จะได้เห็นว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เสียงแน่นๆนะครับ นี่นะครับแปดนัดตามที่ใส่ไว้นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าถีบหนักนะครับตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวอื่นนะครับ ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ